สวัสดีครับพี่น้องครับ ออกมาหาผึ้งมิ้มกันกับพานวิ่งสองคนครับผม
สวัสดีครับ
มาแถวๆเดิมแล้วครับ ที่เคยได้ไปนะครับ ก็วางวางวางตรงกันเมื่อไรก็ออกมากับภาษาคนชอบหาผึ้งหามิ้มนะครับเนาะวันนี้ก็เน้นเป็นหาผึ้งมิ้มแหละครับ แต่ถ้าเจอผึ้งหลวงก็เอาคือกันนะครับ มันเพลินเจอแล้วครับรังหนึ่งครับ อยู่ริมทางเลยครับ เห็นป่ามายาลาบมันหนาๆก็เลยจอดดูครับ เจอจริงครับรังหนึ่งครับ โอ้โห โอ้แต่ถือว่าหมานครับจอดปุ๊บเจอปั๊บ เกี่ยวกับโพดกันอยู่ไกลเลยครับเสียงก็จะดังหึ่งหึ่งนิดนึงครับ อยู่ริมไร่ข้าวโพดเหมือนเดิมแล้วครับรักการนะครับ แต่อันนี้อยู่ป่ามายาลาบริมทางครับ นี่ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอครับผมยังโลกครับ มาดูครับเดี๋ยวมาดูมีน้ำหวานไหม อู้รังใหญ่ด้วยนะ ครับ อืม ยังหวานครับผม เป็นยังเนาะ ดูกัน โอ้เป็นแล้วครับเป็นแล้ว มีน้ำไหมเนาะ พอได้อยู่ดีพี่น้องพอได้อยู่ โอ้มีน้ำอยู่ครับ แต่ไม่เต็มหลอดครับ แต่ก็มีอยู่ครับผม อู้สวยเลยแหละครับ ในตานี่เห็นว่ามีน้ำหวานแบบ ใสๆอยู่ในหลอดนะครับ แล้วก็ปิดตาอยู่จำนวนหนึ่งเลย อู้รังอย่างงามครับ มันๆแล้วครับรังเหล็กของพรานผลครับ อู้ ฟลุกครับรังนี่ แหมถนนตั้งยาวครับ มาจอดจุดนี้เจอรังมิ้มเฉยครับแต่จะว่าไปก็ไม่ได้มัวซะทีเดียวด้วยครับพรานผลก็ขับช้าๆดูตัวแมลงครับพอดีมันเหมือนเห็นมีแม่อะไรบินแป๊บๆแป๊บๆนะครับ ก็เลยจอดดูครับผม แต่บางทีมันก็เป็นแมงวันก็ได้ครับผม <laughs> มันก็ไม่ใช่ผึ้งมิ้มเสมอไปดอกเนาะ แต่นี่ถือว่าฟลุกมันนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวตัดแล้วครับพานวิ่งนำหน้าไปแล้ว ลืมบอกไปครับว่าพานผลตีมิ้มด้วยธูปดอกเดียวนะครับบ้านพานผลเนี่ยอำเภอหนองบุญมากนครราชสีมานี่ผึ้งมิ้มมันไม่ดุครับเลยใช้ธูปดอกเดียวก็ตีได้ครับ แต่ถ้ากันไหนมาดูดูก็ไม่แนะนำนะครับ <laughs> น้องๆหนูๆก็อย่าไปทำตามนะครับแต่มันดุนะครับเดี๋ยวจะเป็นอันตรายครับผม แต่ถ้ากันไหนไม่ดุใช้สูตรนี้ครับ ดีครับไม่เสี่ยงเพลิงไหม้ครับ ไม่เสี่ยงไฟไหม้ป่าครับผมใช้อย่างอื่นบางทีมัน อาจจะทำให้ไฟไหม้ป่าได้นะครับ มาแล้วรังแรกพี่น้องเอาง่ายๆเลยครับช่วงฤดูหนาวนี่ผึ้งมิ้มลงต่ำครับลบลมหนาว ก็อยู่ต่ำๆ อุ้ยรังอย่างสวยครับ มีตัวอ่อนด้วยครับ น้ำหวานเต็มดีนะครับรังนี่ รังแรกของพรานผลน้ำหวานดีอยู่ครับ หาไปเติมให้มันเต็มขวดครับมันเหลืออยู่สักประมาณขนาดนี้แหละครับจะเต็มขวดโค้งนะครับขวดกลมนะ วันนี้ก็เลยออกมาหากันนะครับคอยดูจะเต็มไหมนะครับ <laughs> มีไหมเนาะ เอาละครับพานผลนับหนึ่งครับผมนับหนึ่ง <laughs> มันหมานครับมันหมานข้างก่อนพานผลได้ไปแปดลังครับ วันนี้นับหนึ่งแล้วนะครับ หลักการหาผึ้งมิ้มหนาหนาวของผมก็จะเป็นริมป่ากระโพดครับริมป่ามันนะครับ แต่วันนี้มันมีพุ่มอยู่ริมทางครับ และเมื่อกี้ผมได้ตรงนั้นเนาะเดี๋ยวก็จะหายาวไปเลยครับทางนั้น พานวิ่งอยู่ด้านนู้นครับ มาไปดูจะหมานเพิ่มไหมนะครับ แต่มองยากครับผม <laughs> โอ้โหแบบหลกมากเป็นป่ายาผสม ต้นไมยราบ เดี๋ยวดูกันครับ นี่อย่างหลก อีกรังหนึ่งครับแม้เมื่อกี้แหวกไปอย่างนี้ครับผมกำลังจะแหวกหมุดมองอ่ะเกือบชนรังครับ อ้าวรังที่สองครับ เออรังงามๆนะครับนี่ เอาละ สองรังจริงๆครับอยู่ใกล้กันครับ เอาละจัดเลย มัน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  ใช้ถูกดอกเดิมนี่แหละครับ อยู่ใกล้กันอาจจะน้ำหวานดีเหมือนกันนะ ผึ้งมีมันไม่ดุครับผมเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องรบกวน โอ้น้ำหวานดีอยู่เลยครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเปิดทางเห็นจะชัดครับ จำเลยจำเลย รังก็สวยนะเนี่ย โอ้น้ำหวานยังดี นี่นะครับ น้ำหวานยังดีครับ อ๋อ คือจะเต็มขวดอยู่แล้วครับวันนี้ <laughs> กรรไกรที่พานผลใช้ก็ยี่ห้อโซโล่นะครับท่านใดสนใจก็เดี๋ยวพานผลแนบลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ที่รายละเอียดคลิปนะครับ นี่แหละนะครับไม่แพงครับผมร้อยกว่าบาท เขย่าเลยก็ได้ครับรังรังไม่ได้ใหญ่ไม่ใหญ่ อื เอาละ ตัดก่อนนะครับ นับสองครับนับสองน้ำหวานดีครับโซนนี่จุดนี่ ผ่านวิ่งกลับมาสมทบแล้วครับเสียงว่าบ่เจอครับผมเอ้า โอ้ยหมานแต่ผมคนเดียวนี่ฮึ
ไปจนถึงนู่นนะ
นี่
เข้าไปนู่นอีกแล้วก็เข้าไปนู่น ไม่เจอสักรังเลย
นี่เมื่อกี้นี่ได้ตรงนี้หลังนึงเลยก็ตรงนั้นหลังนึงต้องลดนั่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปต่อเนาะ นับสองครับนับสอง โอ้จุดที่น้ำดีอยู่ครับ น้ำหวานใช้ได้เลยครับทั้งสองลังเลย เอาละจุดนี้หาดูอย่างดีแล้วครับมีสองลังครับ หาจากนี่ไปนี่ครับริมป่าไรมันนาอยู่จนจะไม่อยู่ครับ มานี่ได้สองลังครับผมเดี๋ยวย้ายจุดครับขยับไปเรื่อยๆเจอตรงไหนพุ่มงามๆก็จอดครับคนละฝั่งครับพานวิ่งครับ <laughs> แต่พานวิ่งยังไม่หมานครับวันนี้แต่เดี๋ยวก็หมานครับผม อ่ายาริมทางเนี่ยครับมีกอเกษตรแทรกอย่างนี้ มีพุ่มใหม่อะไรนั่นด้วยผมจะดูพุ่มใหม่นี่แหละ สวยมากเลย เพื่อได้อีกสักลังอุ้ยนั่นไงเว้ยนี่ไม่ได้เห็นไว้ก่อนนะพี่น้อง มาถึงก็อยู่ต้นนาเลยครับ สาบานได้เลยว่าไม่ได้เห็นไว้ก่อนครับไม่ได้เมคเลย มุดเข้ามาเจอแต่มันลังไม่ใหญ่ดอกนะ <laughs> แต่ก็โอ้ได้เห็นก็ดีใจแล้วครับ อืมไม้โคงอีกหนึ่งลังครับ มีอีกไหมเนาะ มันชอบอยู่ใกล้กันดิ เจอได้พันวิ่งหาดูดีเด้อ เจอหอยโคงลังหนึ่ง โอ้บอกแล้วมันจะชอบอยู่ข้างๆกันโอ้ลังเท่ากันเลย ลังเท่ากันเลย เออแต่น้ำดีเนาะน้ำดี น่าหาอยู่เอาลองลองหาดูดีน่าจะมีอีกนะ อ่าพันวิ่งนับหนึ่ง
เต็มนะครับ ตามพันผลมาติดๆครับ
เออเออ พันวิ่งมานามดีอยู่ครับลังอ่ะ ของผมแล้วเป็นไง อู้มีคือกันครับ แต่ก็ไม่เยอะ <laughs> สไตล์คือไม้โกงนะครับเนาะเอาแค่แค่พอได้หวานครับคำหนึ่ง น้ำหวานหนึ่งช้อนก็ยังดี มาทำไวๆเลยจะได้ไปดูหลังอื่นกัน ไปหาหลังอื่นกัน นี่หลังล่างหมดเลยครับ หวานจะถึงช้อนไหมรู้ครับผม คำหนึ่งหวานหวานเออคำหนึ่งพอได้หวาน <laughs> เออนับสามครับนับสามแบบเล็กๆอ่ะแล้วลองดูครับเผื่อมีรังใหญ่ซ่อนอยู่แถวนี้ มันชอบอยู่เป็นหมู่หมู่เป็นหมู่กันใกล้ๆกันครับ เจอรังหนึ่งครับแต่เสียดายยังไม่ปีนครับ ยังเพิ่งตะเกาะ ทิ้งไว้สักประมาณสิบกว่าวันนะครับถึงจะมาเอาได้แบบนี้ สิบห้าวันพอดีครับ เสียดายเสียดายเอาง่ายๆเลย กันมีเห็นอีกรังหนึ่งครับอยู่กอทองอุไรริมทางครับ ออกมาแล้วนับสองนี่ท่านวิ่ง
สองครับ
นับสองครับ นู่นนู่น รังจะเข้านี่แหละ ได้ไหมนะกิ่งหักไหม
ให้ ใคร ปีนไม่ให้ครับให้ผมปีนครับ
อดขำไม่ได้
เขาอะไรเขาโล่งเลย
ต้นเกยยังปีนยากกว่าอันนี้ ดูผ่านวิ่งตีผึ้งมิ้มกันบ้างครับ ลังกระดาษแต่เอาแต่หัวน้ำครับ มีน้ำไหมนะ <laughs> ก็มีอยู่ดิโอ้น้ำดีสัมพันธ์วิ่ง อุ้ยน้ำดีซ้ำ
น้ำดีน้ำดี
น้ำอย่างดี สีแดงๆกันคือน้ำหวานหมดเลยนะครับอุ้ยหัก
โอ้ย โอ้ยพี่น้องอย่าเพิ่งดูนะพี่น้อง
<laughs> เหยียบ เหยียบไปตรงไหนก็ระกวบระกาบเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยน้ำอย่างดีครับน้ำอย่างดีเลย อ้าวได้มาอีกลัง โอ้นี่ก็ได้สองช้อนนะเนี่ย หันวิ่งรับไปเลยครับ
ครับผม
อืม
โอ้น้ำหวาน
น้ำหวานดีเนาะดอกทองอุไรเนี่ยเลย
สุดยอดเลย
รังที่สี่ของพานผลครับแต่อัศจรรย์ความหมานกับพี่น้องอยากจะเล่าก็คือขี่รถมาก็ไปจอดรถตรงนู้นแล้วก็เดินมาดูกอมะม่วงนี่ครับเผื่อเจอผึ้งหลวงได้เนาะแต่ก็ไม่มีนะครับก็เลยเดินมาดูป่ามันรอบๆต้นมะม่วง เจอรังหนึ่งครับมันเป็นเหมือน ความอะไรอ่ะเหมือนมีอะไรดลใจให้แบบว่าเอ้ยลองดูสักหน่อยนะมันเหมือนมันหนามีมันมีจริงๆนะครับตอนตอนมาดูก็แดดมันเครื่องตาผมก็เลยแหวกดูนี่ครับพี่น้อง แหวกไปพับรังมิ้มอยู่ต้นนาเลยครับ อืมครับอยู่ในป่าหญ้าเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนั่นแหละ นี่ได้อีกรังหนึ่ง อยู่ในป่าหญ้าเลยครับ ดูนี่มิ้มอยู่อย่างนี้นะครับหายากนะครับ อุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะมีรอยหนูด้วยหรือเปล่า รอยอะไรนี่ รอยหนูใช่ไหม เหี้ยหรือว่ารอยกระต่ายหรือรอยไก่ป่า เดี๋ยวอาจจะเป็นหนูก็ได้นะ แต่รังมิ้มของเราอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลมควันก่อนแล้วก็จะเห็นกันชัดๆอีกทีนะ อยู่ก็เกือบมองไม่เห็นครับ นะครับก็ไม่ดีๆให้อยู่ไม่อยู่ครับ มาอยู่นี่ครับผม ดูผึ้งมิ้มดูนี่ครับเป็นนี่ครับ <laughs> หาลบลบหมุดหมุดซ่อนซ่อนต่ำต่ำครับ ลมควันกันครับ อืมโอเคอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแหวกหญ้าไปดูมิ้มกันนะครับ <laughs> ที่มุดยาเอาแบบรังนี่ โอ้น้ำหวานพอมีด้วยนะ มีเสียทีที่แวะเข้ามาดูครับ ครับครับ รังก็ เป็นไทยเลยนะครับไม่ไม่ได้เล็กนะรังขนาดกลางๆครับ อู้น้ำยังดีครับ โอ้เสียดายเลยนะครับ เออได้อีกรังนึงครับพี่น้องเอ้ยมาได้แบบฟุกๆครับ ได้แล้วครับโอ้รังงามเลยครับ อืมน้ำหวานพี่น้อง นับซีครับนับซีอ่ะหันวิ่งแยกตัวไปทางนู้นครับแจ็คหมานไหมเดี๋ยวค่อยไปสมทบกันอีกทีเนาะ เดี๋ยวผมเดินหาในป่ามันอีกสักหน่อยกันนะ ผึ้งมิ้มเนี่ยมันชอบอยู่ด้วยกันครับผมบางทีก็สามสี่รังเลยนะครับ แต่ละการก็ไม่หนีปลากระโพดนะครับนั่นปลากระโพดครับ นี่จุดที่ผมได้ครับเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ครับ อ่า เดี๋ยวหาดูรังอื่นครับเผื่อมีหลายรัง รอบๆนี้นะครับ เหมือนจะมีรังเดียวครับ เอาละ นับซีครับนับซี นี่หัวน้ำดูครับ ก่อนโอโปะเลย มาเจอรังล่างครับเพิ่งจะล่างไปเมื่อกี้เลยเหรอมั้งครับเพราะว่ารังยังเหลืองๆอยู่เลยครับ เดี๋ยวดูครับบางรังมันทิ้งน้ำหวานเอาไว้นะครับ เอาละกอเดียวสองรังครับรังล่างอยู่ทางนู้นครับรังยังไม่ล่างอยู่ตรงนี้ครับ ที่พอเอาได้อยู่แล้วพี่น้อง ขึ้นก็ พอขึ้นได้อยู่ครับไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> ไปเดี๋ยวเจอกันบนต้นครับผม ก็เดียวสองรัง ก่อนไหนพอขึ้นได้ก็ขึ้นครับ <laughs> แต่ก่อนไหนขึ้นยากๆก็ไม่เอาครับผมขึ้นต้นไม้ไม่เก่งครับ <laughs> แต่ก่อนนี้พอได้นะครับ พอได้อยู่ รังก็งามขั้น รีบเอาครับพานวิ่งมารอที่รถแล้วจักได้ไม่รู้ครับจุดจอดจุดนี้พานวิ่ง แต่ผมหมานนะผม อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เอาละ จุดทูบเรียบร้อย ต่อไม้ไปลมควันเอาครับรังนี้ เพราะว่าต้องลมควันให้ได้ก่อนที่เราจะ ปีนเข้าไปใกล้ๆนะครับ สุดยื้อเลยมีน้ำบ่ดูนั่นบ่ปิดตาครับ แต่ว่าน้ำใหญ่ดี นี่ล่ะกิ่งคอน มาทำไม โอ้ยบ่ถึง บ่ถึงก็ ถึงแล้วโอ้ยมีพอมีอยู่ น้ำหวานพอมีอยู่ น้ำหวานพอมีอยู่ อืมเขามีอยู่เขามีอยู่ ไม่ปิดตาแต่น้ำถือว่าเต็มหลอดเลย สวยเลย โอ้ น้ำดีครับน้ำดีน้ำดี ไม่ ไม่ปิดตาเต็มเปรี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนขาฉีกอยู่ โอ้คุ้มค่าอยู่แล้วครับคุ้มค่าขึ้นมาเอาอยู่ คือคือคือผึ้งแถวนี้ ช่วงนี้ ไม่ปิดตาครับแต่น้ำหวานเกือบเต็มหลอดทุกหลอดเลยครับนักเปี้ยเลยครับ โอ้รังที่ห้าสวยครับคุ้มค่าที่ขึ้นมาเอาอยู่ครับ นับห้าครับนับห้า โอ้ขยันหาก็พอได้อยู่แล้วครับแต่ถือว่า ไม่ค่อยเจอบ่อยครับวันนี้ห่างๆครับเจอจุดละลัง <laughs> ขับรถผ่านเงยหน้าขึ้นเห็นพอดีเลยครับอีกรังหนึ่ง แต่คงเอาไม่ได้ครับกิ่งมันยื่นเกินไปครับ กิ่งมันยื่นมาจากนู้นครับกิ่งดำลงด้วย <laughs> โอ้ไม่ไหวครับกิ่งแบบนี้ รังก็ เท่ากับรังที่ห้านะครับ ไปต่อครับจากพานวิ่งไปถึงไหนล่ะครับ <laughs> ผมบอกไปหาล่วงหน้าไปก่อนเลยครับผม
ไปมุมสระนู่น ก็รอยเขาเอา
ว่าเจอพานวิ่งเลยครับเดินจนขาลากไปเจอสักลังมาแล้วโอ้วันนี้พานวิ่งไม่หมาน
ไปนู่น ต้นนู่นเขาก็เอา
อืม
พุ่มนู่นนู่นเขาก็เอา
โอ้โหจะไปไกลขนาดนั้นเลย เออ
เนี่ยสาขาลากเลย หมดแรงเลย
เอา อีกสักจุดนะก่อนจะค่ำเนาะไปไปเผื่อจะไปเจอจุดได้จักลังสองลัง จะได้กลับบ้านกันครับ โอ้พันวิ่งยังได้แค่สองอยู่เลยครับผมห้าแล้วครับมีแต่น้ำดีๆด้วยวันนี้อ๋อรู้สาเหตุของความไม่หมานของพานวิ่งแล้วครับมีคนสั่งน้ำหวานครับเมื่อเช้า
สั่งสั่งคนเดียวสี่คนนะ
<laughs>
โอ้
โอ้ยยังว่าแล้วเนาะจะออกมาหาอยู่หากินเนาะมีคนสั่งไว้ก่อนนี่โอ้ยยากครับผมครับ มันเป็นเคล็ดเนาะคนก็ถือเคล็ดกันแต่บางทีมันก็ไม่หมานจริงเด้อกับเปรตเหมือนกันนะ
มันเป็นเคล็ดครับ ถ้าคนไม่สั่งนี่จะหมาน
<laughs>
แต่เจอคนสั่งแล้วเงียบเลย โอ้
ปกติผมหาผึ่งหามิ้มนี่ผมสู้พานวิ่งไม่ค่อยได้เลยพานวิ่งนี่โอ้โหตาดีด้วยนะบางทีขับรถผ่านไปเนี่ยผมขับตะเลิดไปพานวิ่งครับตามหลังมาเห็นนี่เนี่ย อ่าแต่วันนี้เป็นยังไงนะครับวันของพานพ้นครับ
วันนี้เป็นวันของพันผล
อ่าเดี๋ยวลองหากันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะแบ่งให้พานวิ่งอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยังได้ห้าลังอยู่เลยครับผมอ่าได้อีกลังสองลังเถอะจะได้แบ่งพานวิ่งนะครับสู้กันต่ออีกสักจุดครับก่อนจะค่ำ <laughs> ครับเลาะไปนี่แหละครับเจอป่ากระโพดตรงไหนก็จอดครับผมผึ้งมิ้มชอบอยู่ริมป่ากระโพดครับทำเลแถวนี้ แต่ไม่ใช่ว่าหลักการนี่จะใช้ได้ก็ทุกพื้นที่นะครับ บางทีอาจจะได้ใช้ได้เฉพาะพื้นที่ตรงนี้ก็ได้เนาะ มันไม่เหมือนกันเลยครับผึ้งมิ้มแต่ละพื้นที่นี่ แต่นี่อาศัยพวกเราก็เคยหามานานนะครับก็รู้วิธีหาครับฤดูกาลไหนอยู่แบบไหน หน้าหนาวนี่จะชอบอยู่ริมป่ากระโพดในไร่มันแบบนี้ครับแต่ถ้าหน้าร้อนจะไปอยู่ริมห้วยริมบ่อริมคลองครับ แต่หน้าฝนนี่เขาป่ายูคาครับผม <laughs> มันต่างกันกับแถวบ้านผมนะ อ่าริมทางกับผมครับผมเห็นรังนึงครับเดี๋ยวให้พานวิ่งเอาเลยครับก็รังไม่ใหญ่นะครับหอยโข่งแต่เดี๋ยวนี่แหละ หลังจากนี้เห็นก็จะให้พานวิ่งเลยนะโอ้ เดี๋ยวหัวน้ำตุ้งๆเลยโอ้หัวน้ำยังดีพานวิ่ง หอยโข่งแต่น้ำดีนะเนี่ยผมว่านี่ ดูน้ำดูขาวเพาะเลยวิ่งอุ้ย อ๋อดูน้ำครับดูน้ำ ขาวเพาะเลยนะครับเนี่ยน้ำอย่างนี้นะเนี่ยเอาเดี๋ยวให้พานวิ่งจัดการครับ เอาเลยเอาเลย <laughs> ค่ำแล้ว <laughs> พานวิ่งยังได้นิดเดียวอยู่ ผมให้พานวิ่งเลยครับ มันมันเล็กแต่มันสวย มันเล็กแต่มันสวย มีทีนึงผมไปหาเนี่ยผมได้แต่ยังงี้แต่พานวิ่งเป็นซิปลังนะโอ้โหมันช่างว่าสวยเหลือเกิน
สวยจริงๆ
เนี่ยแบบเนี้ยขายคล่องเลยนะเวลาขายนี่เขาจะชอบมากเลยลังขนาดนี้แล้วน้ำดีๆอย่างงี้
สวย สวยมีที่บรรยาย
เนาะมันแบบอื้อหือดูดิ <laughs> ผมเรียกมันว่าจิ๋วแต่แจ๋วกับผึ้งแบบนี้อ่ะรับเลยครับอ่ะมันมาละมาพอมีเวลากับผมหาริมทางไปเรื่อย
สุดยอด
ขากลับบ้านครับ อ๋อวันนี้มีของคลุมตะกร้าด้วยเนี่ย <laughs> เออดีดีกันฝุ่นเอา สามลังละสามลังน้อยๆเอาพี่น้องก็ถือว่าค่ำเลยครับวันนี้สองคนก็พานวิ่งกับผมสู่กันอย่างเต็มที่กันคือกันละครับออกมาประมาณสักสิบโมงนะครับสิบโมงเช้าเอาซะจนตะวันจะตกดินเลยผมก็ได้แค่ห้าลังครับก็ให้พานวิ่งไปลังหนึ่งเนาะ ผมน่าจะเอาไปคั่นใส่ขวดที่มันยังขาดอยู่สักประมาณนี้แหละนะครับ คือจะเต็มแล้วครับไม่เหลือดอกเพราะว่ามีแต่ลังน้ำสวยๆเลยครับ ห้าลังวันนี้ อู้น้ำดีอยู่กับผมอีกลังหนึ่งอยู่ตรงไหนดูครับนี่อยู่แค่สามลังนี่ก็เต็มแล้วล่ะครับสามลังนี่ก็เต็มขวดแล้วแหละผมว่านะ <laughs> สำหรับท่านใดที่ชอบหาผึ้งหามิ้มก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราออกมาเรื่อยๆครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากช่องทีมงานเราด้วยนะครับพานวิ่งก็มีช่องนะครับชื่อพานวิ่งบุกตะลุยนะครับลองพิมพ์ค้นหาดูพานวิ่งบุกตะลุยนะครับถ้าเจอช่องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราออกมากันเรื่อยๆนะพานวิ่งเนาะ
ครับผม
<laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้อง น้ำผึ้งขาดอยู่ประมาณนี้ครับ จะเต็มขวดเนาะ เดี๋ยวมาดูกันที่เราหามาวันนี้จะจะได้เต็มขวดไหมจะเพิ่มได้เต็มขวดไหมเนาะกำลังจะคั้นน้ำผึ้งครับ น้ำดีอยู่ครับผม ไหลจ้วกเลยนี่หู แต่มีเหมือนนะครับเนาะลังหนึ่งมันก็ได้นิดเดียว กว่าจะได้เต็มขวดต้องใช้หลายลังเลยครับ แต่ผมชอบนะน้ำมิ้มเนี่ยมัน ข้น เหนียวหวานหอม มีเอกลักษณ์ โอ้โหไม่มีหัวง่วนเลยครับมีแต่น้ำเลยครับ ไม่ใส่หัวง่วนเลย ลังนี่ นี่รังบนกอมะม่วงครับ รังแรกครับน้ำผึ้งยังสวย รังนี้ครับกับป่ามันต่ำๆในป่ายานะครับ ไหลจ้วก น้ำดีเหมือนกันครับรังนี้ นี่สองรังแล้วครับสองรังแล้วคอยดูจะเต็มขวดไหมครับ รังที่สามครับรังที่สามโหน้ำยาวๆครับ นี่ครับไหลจวก โอ้ ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ อืม นี่อีก จวกโอ้โห รังนี้ได้หลายครับน้ำไหลดีด้วย จวก ไม่มีหัวง่วนเหมือนกันเลยครับ ผึ้งมิ้มช่วงนี้ไม่ใส่เกสรไม่ใส่หัวง่วนเลยครับ เต็มเต็มเลยน้ำเต็มเต็ม โอ้ยน้ำเต็มเต็มเลย อีกรังหนึ่งรังสุดท้ายแล้วครับ โอ้จิ๋วแต่เจียวนะรังนี้นะ โอ้ น้ำหวานล้วนๆเลย ไม่มีเกสรอีกเหมือนเดิม เต็มขวดครับยังไงก็เต็มขวดดูจาก ปริมาณน้ำ ผึ้งที่มีอยู่ในจานนี่แหละ เต็มขวดแน่นอนดีไม่ดีล้นด้วย <laughs> ผึ้งสี่ลังครับอีกลังนึงไม่คันครับมันเล็กเกินนะครับ ดูครับพี่น้องพี่น้องว่าเต็มไหมนะครับ ขาดอยู่แค่นี้ขาดอยู่แค่นี้ กับน้ำผึ้งในถ้วยนี่ เนาะผมว่าน่าจะเต็มนะ ขันกันเลยครับ ไม่มีถุงมือครับขอเป็นใช้เป็นถุงพลาสติกที่สะอาดเหมือนกันนะครับ นี่ ไหลจวกไหลจวก อย่างข้นครับ ข้นดีจริงๆครับ น้ำผึ้งมิ้ม แต่นี่ไม่ใช่น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ แต่ก็ดูลักษณะเราเหมือนเลยครับเหมือนน้ำผึ้งเดือนห้าเลย ผึ้งมิ้มมันอย่างนี้แหละครับมัน มันดีทุกฤดูกาลเลยแหละครับ นี่แหละครับน่าจะเต็มอยู่ครับผม มากรอกใส่ขวดกันเลยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ <laughs> ใกล้จะได้รู้แล้วครับพี่น้อง ว่าเต็มขวดไหม <laughs> จวก โอ้โหเต็มไหมเต็มไหมพี่น้อง เหลือเยอะเลยนะ เหลือเยอะเลยนะ นี่นี่นี่ เต็มไหมครับเต็มไหมเต็มไหม เฮ้ยเต็มไหมนะ โอ้ เต็มไหมนะ โอ้ โอ้เหมือนจะพอดีครับพี่น้องเหมือนจะพอดี พอดีเลยมั้งนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเดี๋ยวไปดูกันครับ อือเอาเอาเหลือติดตูดถ้วยจักหน่อยครับ ไว้กินเป็นยา เอาแค่นี้พอแล้วครับผม ไปดูกันครับ เต็มไหมเต็มไหม โอ้โห บอกเลยว่าเกือบล้นพี่น้อง ไม่ใช่ล้นเลยเนี่ย ไม่ใช่ล้นเลยเนี่ย อืม เอาละก็ถือว่าเต็มพอดีนั่นแหละครับ โอ้ เต็มขวดแล้วครับพี่น้อง พร้อมจำหน่าย <laughs> นี่ขวดที่สามครับ สองขวดก่อนหน้านี้ก็ขายไปแล้วครับ แต่ขายในชุมชนครับผม ให้ก็คนที่รู้จักกันนี่แหละนะ ขายให้คนที่รู้จักกันในชุมชนนะครับ ก็ ผมขายไปขวดละสี่ร้อยครับผม นี่ก็ได้มาอีกขวดหนึ่งเนาะ นี่ก็คงไม่ได้ส่งออนไลน์ด้วยด้วยครับ คนในชุมชนเขาก็ต้องการเยอะเลยครับผม มีออเดอร์มาเพียบเลยเหมือนกัน หาไม่เคยทันครับ นี่ก็คงต้องขออนุญาตส่งในชุมชนนี่แหละครับ เพราะว่ามันก็ เดินไปมอบให้กันเลยเนาะ ใกล้ๆ <laughs> ไม่ต้องส่งพัสดุอะไรยุ่งยากครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าช่วงไหนได้น้ำผึ้งหลายๆถึงจะได้จำหน่ายออนไลน์นะครับ ขออภัยพี่น้องออนไลน์ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ส่งให้กับผมรู้ว่าอยากได้อยู่ครับผม <laughs> แต่มันขาดตลาดจริงๆครับ <laughs> มีน้อยมากเลยครับ นี่น้ำผึ้งมิ้มนะครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม จากพรานผลนะครับ สีแบบนี้เลยครับ น้ำผึ้งมิ้มฤดูหนาวครับผม ข้นหวานหอมอร่อยเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้น้ำผึ้งเดือนห้าเลยครับ <laughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ครับผม เดี๋ยวถ้าใครชอบดูคลิปตีมิ้มก็มีให้ดูเรื่อยๆครับผมครับ ทุกฤดูกาลเลยที่บ้านพรานผลนี่มันหาได้ทุกฤดูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนาวเป็นฝนเป็นร้อนครับผม ยิ่งเฉพาะช่วงหน้าร้อนนี่ เยอะครับ อย่างนี้เลยนะ กดติดตามไว้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ <laughs> สวยเนาะพี่น้อง